สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลนะครับ ไก่ชนที่จะพบกันในวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม 68 นี้นะครับ ที่สนามส.ยิ่งเจริญ นครราชสีมานะครับ ระหว่างธวัชชัยฟาร์มสังกัดตอนำโชคพบกันกับวัยรุ่นหลังเขตนะครับ สังกัดสสะพานสูงแอนพงศธรฟาร์มชิงเงินรางวัลกัน1,100,000 บาทครับกำหนดชนกัน 5 ยก มาฟังข้อมูลทางด้านวัยรุ่นหลังเขตนะครับ ไก่ชื่อเจ้าเขียวเหนียวซับนะครับ ไก่ตัวนี้เป็นไก่ของพี่ตู้มือน้ำนะครับสถิติ3ไฟต์นะครับ ไฟต์ล่าสุดชนล้าเสมอมา สไตล์เชิงชนนะครับ เป็นไก่ลอดๆอยู่ล่าง หาช่องตีเก่งแข้งดีแข้งลึกปากไวตีแผงคอนะครับ แล้วมาฟังข้อมูลทางด้านธวัชชัยฟาร์มนะครับ ไก่ชื่อเจ้าก้าวมังกรนะครับ ไก่ตัวนี้เป็นลูกเพาะของรุ่นน้องครับ เพาะเลี้ยงจนโตแล้วเอาไปเตะเช็คครั้งแรก เก่งแล้วก็เอาออกไปไล่แข็งชนะอันกับหน่อยมานะครับ แล้วเขาส่งคลิปมาให้พี่ตู้ดูแล้วพี่ตู้ชอบนะครับเขาก็เลยส่งมาให้พี่ตู้เลี้ยงอยู่ที่ธวัชชัยฟาร์มนะครับ พ่อเป็นเจ้าเทามังกรดำแม่เป็นพี่สาวเทาเงินนะครับสถิติ3ไฟต์นะครับ ไฟต์ล่าสุดนะครับ เงินแสนนะครับ ตีแบบเป็นต่อขาดม้วนเดียวเลยครับเลยแล้วก็ไปชนะยกที่4นะครับ สไตล์เชิงชนนะครับ เป็นไก่เตะเยอะเหลี่ยมดีแข้งดีแข้งลึกปากไวหน้างอนหน้าคางได้นะครับ แล้วมาฟังข้อมูลอีกคู่หนึ่งนะครับ เป็นการพบกันระหว่างนะครับสสนันฟาร์ม พบกันกับชอโชคเจริญ 98 นะครับ สังกัดเหล่าโชคราชสีห์นะครับ ชิงเงินรางวัลกัน1,100,000 บาทนะครับกำหนดชนกัน 5 ยกนะครับ ไก่คู่นี้ก็เป็นพม่าชนพม่านะครับ มาฟังข้อมูลทางด้านชอโชคเจริญ 98 ฟาร์มนะครับ ไก่ชื่อเจ้าหนึ่งสุพรรณนะครับ ไก่ตัวนี้เป็นลูกเพาะของชอโชคเจริญ 98 เอง พ่อเป็นเจ้าองค์ดำค่าตัว2,200,000 บาท ที่นำเข้ามาจากซุ้มหนุ่มเจริญทรัพย์นะครับ แม่เป็นสายแรดฟอร์ดนะครับ ของปอวุฒิฟาร์มซื้อมาราคา 30,000 บาทนะครับสถิติเจ้าหนึ่งสุพรรณ8ไฟต์นะครับ รวมทั้งตั้งแต่เตะครั้งแรก แล้วก็ซ้อมอยู่ครับ8ไฟต์นะครับ ก็ตีตาบอดทุกไฟต์เลยนะครับ เจ้าหนึ่งสุพรรณเตะมา8ไฟต์9ตานะครับ เป็นไก่ตีแต่ตาตีตาอย่างเดียวนะครับ และตีบอดทุกเที่ยวเลยนะครับ จะข้อมูลคร่าวๆนะครับ ทั้ง3ตัวนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆและข้อมูลดีๆ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ